จื้อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเคคุงนะฮะกับ Roblox นะฮะที่ได้ทำการเปิดให้เล่นแล้วนะครับทุกคนแต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน เป็นการเปิดที่สมบูรณ์ 100% หรือเปล่านะครับทุกคน อ่ะ หลังจากที่เรานะครับ ไม่ได้เข้ามาเล่นกันนานนานแบบนานมากๆเลยนะทุกคน ก็ได้เข้ามาสู่อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ก็เหมือนเดิมครับโทรศัพท์ กระตุกเหมือนเดิม <laughs> กระตุกเหมือนเดิมนะฮะทุกคน ตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องมา ดู ตัวละครของผมก่อนนะครับที่ได้ทำการสุ่มไปราวๆประมาณ 48 ล้านวันนะฮะทุกคน อ่ะ นี่คือตัวละครผมทั้งหมดที่มีนะครับ เน้นนะครับ ในแมป7บาปนะฮะอ่ะ ดูนะครับ7บาปนะฮะ มานับพร้อมกันครับเอาเป็นตัว mythic shiny ก่อนนะครับอ่ะตัว mythic shiny ครับ เป็น W นะฮะอ่ะเราพิมพ์เลยฮะ W ฮะ ฟึบ อ่ะมาดูกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะฮะ20ตัว ใช่ไหม ใช่ครับทุกคนประมาณ20ตัวนะ1 2 3 4 5โอเค ประมาณ20ตัวนะครับทุกคน เดี๋ยวทีนี้เราลองกด กลับไปที่เดิมของเรานะฮะ นี่ก็จะมีตัว รับนะครับประมาณ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเค5ตัว6ตัว นะครับ ประมาณนี้20ตัวใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21เอ้า สรุป21ตัว เฮ้ย ใช่เหรอวะ เอ้าทำไมอันนี้มันขึ้น20อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เดี๋ยวเอามานี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21ตัวโห เอาไปถมที่ไงวะเนี่ย21ตัวแม่งหินไม่มี ก็ประมาณนี้ครับ mythic shiny 21ตัว ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเลยนะฮะ ถ้าแจกได้นี่ผมแจกไปแล้วนะฮะตั้ง21ตัวนะฮะ โอ้โห ดูหิน น่าจะเป็น rate อ๋อ rate อันนี้ครับ เป็น rate rate shiny ด้วยนะครับ มองไกลๆก็เห็นแล้วเป็นสีชมพูนะ ถ้า rate shiny เนี่ย ตัวเสามันจะเป็นสีชมพูนะครับ ถ้า rate ธรรมดาปกติตัวเสาจะเป็นสีน้ำเงินนะทุกคน อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูหินนะครับ ว่าเรามีหินเท่าไหร่ 76 โห มีหินเยอะจัง 70 กว่าหิน 76 ถ้าเราลงตรงนี้ และก็ได้อีกน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 90 ประมาณ 90 นะทุกคน อ่ะ ลงกันดีกว่า เจ้ย ไป เพราะว่ามันเลยเวลาที่เขาจะต้องอัพแพดมาแล้วเนาะ ประมาณ 2-3 วันแล้ว แต่เราก็ไม่ซีเรียสนะครับ มันก็อาจจะเป็นผลดีนะครับ ให้เราได้ใช้เวลาใน ระยะเวลาตรงนี้ในการฟาร์มเงินนะ ตอนแรกเงินผมมีแบบเยอะมากเลยนะ ประมาณแบบ 300 กว่าคิวอ่ะ ว่าไปนั่น มาแล้วนะครับทุกคน ตัดศูนย์ออกให้หมดนะครับ ก็จะเหลืออยู่ 3 คิวนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามา รีบจบดันกันดีกว่านะครับทุกคน ไป จบดันกันเลยดีกว่า ผมแค่ดีดนิ้ว ทุกอย่าง ก็จะจบเหมือนธานอส ถ้าทุกคนไม่เชื่อ คอยดู พร้อมใช่ไหม แค่ผมดีดนิ้ว เลือดบอสก็จะเหลือแค่ ขีดเดียว มาดู เออ เฮ้ย มันไม่เหลือขีดเดียววะ เฮ้ย สงสัยต้องตี ถ้ามันไม่เหลือขีดเดียวอะทุกคน เหลือข้อเดียวจริงๆอ่ะทุกคน ผมไม่ทำอะไรเลยนะ แค่ผมดีดนิ้วอ่ะ ทุกคนก็ดูดิ <laughs> ว่าไปนั่น เฮ้ย อะไรมันจะเก่งขนาดนั้น เท่าไหร่ 20 ไป 10 6 6 น่าจะ 100 พอดี ว่าไปนั่น 92 โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไปทำการฟาร์มนะฮะ นี่หรือว่าจะสุ่มต่อดีวะ แต่ใครมันจะขยันขนาดนั้นเนาะ สุ่มไปสุ่มมาได้ตัว Secret Shiny มันก็ไม่ได้ง่ายนะ โอเค ก็ ประมาณนู้นนี้นั้นนะครับทุกคน ยังไงก็ ผมก็จะไปทำการฟาร์มดีกว่านะ ไม่สุ่มแล้วนะ <laughs> คงจะไม่ได้แล้วนะครับ นะฮะทุกคน ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นเกมอะไรนะครับ Defense Tower อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันถ้าเห็น น้องๆขอกันมานะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบ ไก่ๆให้ทุกคนดูนะทุกคน โอเคครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ Anime Fighter Simulator อีกครั้งหนึ่งนะ ที่ท่านจะทำการปิดปรับปรุงไปเป็นระยะเวลา 3 4 5 6 7 8 ไม่รู้กี่วันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมไปเรื่อยๆครับ อาจจะเป็นเกมผีหรือว่าเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกคน ผมจะเล่นออกมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคนหลังจากนี้นะฮะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ซีเกมยิสดีหรือเป็นแล้วในนะฮะ เจอกันครับ